กลับเข้าสู่เบรกที่สองรายการนะคุณผู้ชมค่ะ และนี่ก็คือช่วงของ B-TRANSFORMER ช่วงที่คุณอยากเปลี่ยนแล้วคุณต้องได้เปลี่ยนค่ะ ปัญหาเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมของคุณจะหมดไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ เพราะว่าหวานจะเชิญกูรูผู้เชี่ยวชาญของเรา มาทำการเปลี่ยนลุคให้คุณกลายเป็นคนสวยสดใสแล้วก็อินเทรนด์ค่ะ เคสของเราในวันนี้นะคุณผู้ชมค่ะอินเทรนด์มากเลยค่ะ เพราะว่าใกล้จะถึงวันเด็กแล้วใช่ไหมคะ เคสของเราในวันนี้จึงเป็นเด็กน้อยค่ะ แต่ไม่ใช่เด็กน้อยธรรมดานะคะ เป็นเด็กน้อยอายุเพียงแค่ห้าขวบ แต่ความสามารถนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เพราะเป็นนายแบบตั้งแต่อายุสองขวบแล้วค่ะ โอ้โห สามารถรับประกันความหล่อได้เลยนะคะ วันนี้นะคะน้องเขาอยากจะเปลี่ยนลุคของตัวเองนะคะ เพื่อไปเที่ยวกับคุณแม่ในวันเด็กที่จะถึงนี้ค่ะ แต่แหมคุณผู้ชมค่ะ การจะจับเด็กคนหนึ่งนะคะ มานั่งแปลงโฉมอยู่นิ่งๆเนี่ย เป็นเรื่องยากมากๆเลยนะคะ แต่เราไปดูพร้อมๆกันนะคะ ว่าจะยากเกินความสามารถพี่ต้อมหรือเปล่าค่ะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ที่ Salon de Bangkok The Emporium ชั้นสองค่ะ
สนับสนุนโดย เครื่องแต่งกายและเครื่องหนังบุรุษ แอล ออม เครื่องแต่งกายสตรี Nice Career Bangkok พลังแห่งความสำเร็จของผู้หญิง เครื่องแต่งกายสตรี L คุณคือ L L คือคุณ กล้าไหมที่จะเด่นกว่าคนอื่น เครื่องแต่งกายสตรี สรัญญา Daring Fashionable
สวัสดีวันเด็กจ้า <laughs> น่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักอ่ะ ก็แบบว่า วันเด็กเราก็พยายามคิดถึงอารมณ์เด็กๆของเราว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราเป็นยังไง ตอนเด็กๆเนี่ย เชื่อไหมคุณผู้ชม ตอนเด็กๆเนี่ยนะขี้โรคมาก ตัวผอมเหมือนไม้เสียบผีอะทุเรศมากเลยอะแล้วก็ป่วยบ่อย เดี๋ยวเป็นหวัด เดี๋ยวปวดท้อง เดี๋ยวหายใจไม่ออกท้องขึ้นท้องเฟ้อ ไม่ไม่ตายไปเรื่อยๆนะสงสารแม่จริงๆเลี้ยงยากอะแต่แอข้อดีเขาก็มีเขาเรียนหนังสือเก่งนะเด็กๆอะ แล้วก็เรียบร้อยอะ แล้วก็ส่อแววมั้ง เด็กผู้ชายติ๋มติ๋มอะ เนาะเออพูดถึงเด็กผู้ชายติ๋มติ๋มเนี่ย ปัจจุบันมันก็คงยังมีเนาะไอเด็กผู้ชายที่ จากเด็กชายกลายเป็นเด็กหญิงเออยังไงเด็กชายในวันนี้คือเด็กหญิงในวันหน้า <laughs> ผู้ชายสงสารพ่อแม่จริงๆเลยไม่ได้พูดให้สะเทือนอารมณ์แต่กำลังจะพูดว่า ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเยอะมากอ่ะเดี๋ยวนี้เด็กกล้าแสดงออกกันมากๆเด็กกล้าที่จะมีความคิดเป็นของตัวเองทำอะไรที่ รุนแรงมากขึ้นพ่อแม่ที่เลี้ยงดูลูกในยุคปัจจุบันเนี่ยจะสังเกตดูว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเด็กจะถูกตีกรอบเยอะจะถูกทำโทษเยอะแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาจะเลี้ยงกันด้วยเทคโนโลยีเลี้ยงกันด้วย การตามอกตามใจให้เด็กมีความคิดเป็นของตัวเองมันก็มีมุมดีมุมเสียนะคุณผู้ชมแต่ว่าผมคิดว่าบางทีเราเอาวิถีโบราณแบบฉบับโบราณที่พ่อแม่เลี้ยงดูเรามาใช้กับเด็กในยุคปัจจุบันบ้างเป็นการผสมผสานผมว่าไม่เลวนะอ้าวเราคิดง่ายๆนะ ในยุคปัจจุบันเนี่ย เด็กที่โตขึ้นมาเป็นรุ่นผู้ใหญ่เนี่ยแล้ว มีความเป็นตัวของตัวเองสูง สร้างปัญหาก็เยอะนะเอองั้นอะไรก็ตามเนี่ยผมว่าให้มันอยู่บนทางสายกลางลองใช้วิถีโบราณข้อมูลโบราณที่เขาเลี้ยงลูกกันน่ะผมว่าไม่เลวนะไม้เรียวยังสร้างคนเป็นนายกรัฐมนตรีเหมือนเดิมหรือเปล่าอ่าเป็นข้อคิดที่ฝากไว้ในวันนี้เอาล่ะก็ เอาเป็นว่า วันนี้เนี่ยเรามีเด็กแต่ว่านิดนึงคุณผู้ชม คือ ซนมาก คือเรื่องจะจับตัดผมกันเนี่ยคงยากนิดนึงวันเนี้ยอย่าให้เด็กเกลียดร้านตัดผมอย่าให้เด็กเกลียด barber อย่าให้เด็กเกลียดซาลอนพ่อแม่ต้องสร้างความคุ้นเคยให้กับลูกและอย่าบังคับลูก ให้ตัดผมเท่านี้ให้ทำทรงนี้ทรงนั้นอย่าวันนี้เนี่ยเรามีเด็กน้อยลูกครึ่งไทยอิตาเลียนน่ารักมากเลยอ่ะหล่ออ่ะเป็นพระเอกแน่นอนอ่ะก็จะมาให้เซ็ตผมคุณแม่จะพาไปเที่ยววันเด็กก็ลองดูว่าไกรวิทย์เนี่ยจะหลอกล่อให้เด็กนั่งนิ่งๆไม่อิงขอบซ้ายขอบขวาได้อย่างไรมันมีทริคจ้ะไปดูกัน
ชื่อภักจิลาโกมารกุลนานครค่ะ ชื่ออะไรครับ
ฟรานเชสโก้ โลคาโช
พูดห้าขวบครับ
ห้าขวบ
ครับ ชอบเล่นเกมค่ะ ชอบเดินแบบ ชอบเดินแบบ ชอบเล่นเกม เดินแบบเยอะค่ะ คุณแม่จะเป็นคนแต่งให้ ก็ชอบใส่เดฟ เสื้อเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกงขาเดฟ เสื้อเชิ้ต ว่าจะพาไปดรีมเวิลด์ค่ะ ไปเล่นสวนสนุก เล่นของเล่นอะไรอย่างเงี้ย หนูอยากไปไหม ไปดรีมเวิลด์ไหม พูดสิ ไปดรีมเวิลด์ครับ ไปดรีมเวิลด์ครับ ชอบรถไฟเหาะค่ะ ชอบเล่นรถไฟเหาะ
หนูไม่ชอบพุ่งแรง
ชอบ หนูไม่ชอบรุนแรง ก็ขอให้เด็กๆทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีค่ะ ให้ทำให้พ่อแม่ภูมิใจ
อ่าตอนนี้เดี๋ยวชิโชเขาก็จะไปเที่ยวกับคุณแม่นะครับคุณแม่จะพาไปเล่นสวนสนุกดีไหมชิโชชอบไหม นะโอเคไปดรีมเวิลด์นะโอเคเลยเยี่ยมมาก เห็นไหม นั่งนิ่งเลยเป็นเด็กดีมาก เราก็จะเซ็ตผมให้ดูทันสมัย น่ารักน่ารักได้ไปกับคุณแม่คุณแม่ได้พาไปเที่ยวนะครับโอเค Good boy มาใส่แว็ก เท่ๆเท่ๆเลย เซ็ตวัยรุ่นวัยรุ่นเลย ง่ายๆเลยชิโชก็จะเสร็จเลยแป๊บเดียว จะได้ไปสักทีเนาะเบื่อแล้วอะใช่ไหมลูกนานแล้วนะ โอเค แต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือจะแนะนำมาให้คุณพ่อคุณแม่ อย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าให้น้องเนี่ยเขามีความคุ้นเคยกับร้านทำผมด้วยการที่ในช่วงต้นๆเนี่ยถ้าเรารู้ว่าเด็ก อีกหน่อยจะต้องตัดผมแล้วเนี่ยให้พาเขาไปที่ร้านผมด้วยมันเป็นทริคอย่างหนึ่งง่ายๆแล้วให้เขาไปเห็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนั่งทำผมบางทีเนี่ย ให้เขานั่งตักเราก็ได้ คือเวลาที่เขานั่งตักเราแล้วแล้วถ้าเราทำผมให้เขาเนี่ยเขาก็จะคุ้นเคยกับเครื่องมืออะไรต่างๆนานาที่มันเสียงดังปัตตาเลี่ยนหรืออะไรเงี้ยเขาจะไม่กลัวเพราะเขามีความเขาก็จะเหมือนกับเขาได้ผ่านตามาแล้วว่าเออพ่อเขาทำได้มันแสดงว่าไม่เป็นไรผู้ใหญ่ก็ต้องคอยบอกเขาเออเห็นไหมลูกเนี่ยพอลูกโตขึ้นลูกจะต้องมาตัดผมแบบคุณพ่อนะเนี่ย น้าเขาจะมีเครื่องมือตัวนี้ตัวนั้นคือให้เด็กเขาได้เห็นแล้วเขาจะไม่กลัวอย่างหนึ่งก็คือเด็กจะตกใจเรื่องเสียงสมมุติว่าปัตตาเลี่ยนเข้ามาใกล้ๆเขาเนี่ยเขาจะกลัวแล้ว หรือว่าไดร์เป่าผมมาวูดอย่างเงี้ยเขาก็จะกลัวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาได้ชินกับสิ่งเหล่านี้อีกหน่อยเวลาเขาไปร้านทำผมเนี่ยจะง่าย แล้วก็อย่าบังคับลูก เพราะไม่งั้นเนี่ยเด็กก็จะเกลียดร้านทำผมไปเลยเพราะเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเป็นลูกค้าใหม่เป็นน้องใหม่ที่มาอย่างเงี้ยก็จะปล่อยให้เขาเดินเล่นวิ่งเล่นอยู่ในร้านแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็ทำความคุ้นเคยกับเขาใช่ไหมฮะพอทำคุ้นคุ้นเคยกับเขาปุ๊บอีกแป๊บหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะยอมให้ตัดแล้วแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือช่างที่จะทำงานกับเด็กต้องเร็ว คือเด็กเนี่ยจะยังมีปัญหาอย่างหนึ่งคือสมาธิเขาจะสั้นมันก็จะนั่งนิ่งๆอยู่แบบนี้ได้ไม่ใช่โอ้โหซัดครึ่งชั่วโมงชั่วโมงไม่ได้การทำงานกับเด็กต้องเร็วแค่นั้นเองทริคง่ายๆก็จะหล่อ
Don't you know
ก็น้องชิโชก็หล่อมากเลยอ่ะหล่ออ่ะพระเอกแน่ๆอนาคตต้องเป็นพระเอกณเดชน์ก็ณเดชน์มาเจอชิโชหน่อยเซนี่วันนี้เสื้อผ้าเดี๋ยวให้เขาบรรยายของผมเนี่ยง่ายๆมากเลยก็เดี๋ยวนี้เนี่ยสไตล์เกาหลีมาอยู่บนหน้าฝรั่งมันก็เท่ดีไงเราก็เลยไม่ตัดความยาวผมของชิโชแต่ว่าเราก็ใช้วิธีใช้แว็กซ์จับเอานะครับแล้วก็ ฝรั่งเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับรูปศีรษะเขาจะสวยเองโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยตัดผมยังไงให้ก็หล่อ ก็ อย่างที่บอกนะครับ สนุกให้เด็กเนี่ยเขาได้สนุกกับการแต่งผมของเขาด้วยบางทีเนี่ยการใช้เจลใช้แว็กซ์อะไรให้เขาได้เล่นกับผมเขาด้วยเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่า เขาจะรู้ว่าเขาชอบทำอะไรอยากทำอะไรและอย่าไปบังคับอย่าไปฝืนใจเขานี่คือสิ่งที่ดีที่สุดเหมือนน้องชิโชเนี่ยเพราะว่าน้องชิโชเนี่ยหล่อแล้วก็ฉลาดคุณแม่ก็จะสบายใจว่าลูกจะโตขึ้นมาเป็นเด็กดีเลี้ยงคุณแม่อีกที <laughs> สอนเอาไว้ให้ดี อ่ะ หมด
วันนี้นะคะ b f a s h dot t v กับทีม B-FASH Guru นะคะ ก็สนุกสนานมากค่ะของการแปลงโฉมน้องชิโชนะคะ ซึ่งโอ้โห เรียบร้อยมาก เล่นเอาเหงื่อตกเลยนะคะ ก็ดังคำกล่าวที่ว่าซนเหมือนลิงค่ะ คงหนีไม่พ้นเด็กวัยช่างเรียนรู้ทั้งหลายนะคะ ที่ชอบเล่นสนุกจนลืมเจ็บตัวไม่กลัวเจ็บนี่เลยค่ะอันนี้นะคะวันนี้เราอิงความเป็นแฟชั่นนะคะ ด้วยเสื้อผ้าจาก บี เอส ซี kiddo ค่ะ กับตัวเสื้อเชิ้ตข้างในกับแจ็คเก็ตข้างนอกนะคะ เป็นลายสีกรมท่าแล้วก็เป็นลายสกอตนะคะ เป็นลายเช็ค ก็จะทำให้น้องได้มีความเป็นแฟชั่น ทะมัดทะแมง เท่หล่อพร้อมที่จะไปเที่ยวกับคุณแม่นะคะ แล้วก็มีกางเกงยีน ซึ่งน้องก็ชอบใส่อยู่แล้วเป็นกางเกงยีนทรงเดฟนิดๆนะคะ ซึ่งให้เหมือนเป็น ผู้ใหญ่ตัวเล็กๆที่หล่อเหลาเอาการทีเดียวเลยนะคะ แต่ว่าอย่างยังไงก็ตามนะคะ ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ก็คงยังห่วงเรื่องความปลอดภัยของลูกตัวน้อยอยู่เสมอ การไปเที่ยวเล่นนอกบ้านจึงเป็นสิ่งสำคัญที่คุณพ่อคุณแม่เป็นห่วงค่ะ เราจึงเลือกสวมเสื้อผ้าให้กับเด็กในเนื้อผ้าที่มีความละมุนละไมไม่ทำลายเนื้อผิวเด็กนะคะ และนอกจากนั้นค่ะ ก็ควรจะใส่สวมใส่เสื้อที่เป็นแขนยาวกางเกงขายาวนะคะ เพื่อกันกระแทกบริเวณหัวเข่า และ บี เอส ซี kiddo ค่ะ ขอนำเสนออุปกรณ์เสริมนะคะ ที่ใช้เป็นสนับเข่าค่ะ ที่ช่วยในความดูแลการปลอดภัยให้กับลูกน้อยของคุณนะคะ เพราะจะช่วย support ในบริเวณหัวเข่าและจุดข้อพับต่างๆนะคะ นอกจากตัวหัวเข่าแล้วยังจะมีตัวสนับศอกด้วยค่ะ ถ้าน้องใส่เสื้อแขนสั้นหรือกางเกงห้าส่วน พวกนี้จะเป็นส่วนสำคัญในการที่ให้น้องเล่นได้อย่างสนุกแล้วก็ปลอดภัยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าจาก บี เอส ซี kiddo ค่ะ ที่จะทำให้น้องชิโชนะคะ ไปเที่ยวกับคุณแม่ได้อย่างสนุกสนาน หล่อแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะ จากเดิมที่น้องชิคโชเนี่ยน่ารักน่าหยิกอยู่แล้วนะคะ พอได้รับการแปลงโฉมจากพี่ต้อมของเรานะคะ โอ้โห ขอบอกเลยว่านอกจากน่ารักน่าหยิกแล้วเนี่ยยังเท่อีกด้วยค่ะ คราวนี้ไปเที่ยววันเด็กที่ไหนนะคะ รับรองเลยว่าน้องชิคโชเนี่ยจะต้องหล่อกว่าใครเพื่อนแน่นอนค่ะ คุณผู้ชมก็เช่นกันนะคะ ถ้าอยากจะเปลี่ยนลุคกับเราในช่วง B-TRANSFORMER เขียนมาบอกหวานได้เลยนะคะ หวานยินดีจัดให้ค่ะ หรือถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ อยากจะไปขอคำปรึกษากับพี่ต้อมเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็สามารถไปเจอพี่ต้อมได้เลยค่ะ ที่ Salon de Bangkok The Emblem ชั้นสองค่ะ ส่วนช่วงนี้นะคะ หวานว่าเราพักความบันเทิงกันไว้สักครู่หนึ่งก่อน แล้วมาเติมหาสมองกันสักนิดนึงดีกว่าค่ะในช่วงของ B-Trick ค่ะ
b-fash dot T V.